อาจจะเป็นแบบบทใน stream อันเนี้ยคือมันให้ไม่ได้อยู่แล้ว
ติดธุระอยู่
ตัดทิ้งไปเลยเข้าใจปะ แต่เนี้ยมันมีชื่อแก๊ง
เฮ้
ก็ผม
ชื่อ
ย
บอกว่าไอ้เชี่ยรีเบลมันออทิสติก
บุคคล นั่นแหละชื่อแก๊งไงมันมีก่อนหน้านี้ด้วยไงว่าเรื่อง AirDrop ถูกปะล่ะที่แบบ ที่บอกว่า LGR อะไรสักอย่างหนึ่งที่แบบว่า แพ้ AirDrop แล้วก็มาแทงอะไรประมาณนั้นอ่ะ ก็ถึงบอกไงว่าเนี่ยมันแค่เข้ากระบวนเข้าสู่ไอ้ ที่ตัดสินที่ให้เพราะว่าหนึ่งอ่ะชื่อแก๊งชื่อบุคคล
ถ้าผมไปนั่งประจานมันเนี่ยผมจะไม่แปลกใจเลยเวลาผมโดนมา
โลก
หรือผมบอกว่าคนดูมึงเอาแม่งเลยโหมันเลยอย่างเงี้ยกูไม่แปลกใจเลยพี่ถ้า
ถ้าอย่างนั้นก็คงไม่ได้ยืนอยู่อย่างนี้ตั้งแต่แรกถูกปะล่ะ
ต่อมาโดนไป ใช่ใช่ถ้างั้นก็คงจะไปแล้วอะแต่คือประเด็นคือเรื่องเนี้ยผมมองว่ามันเกินไปอะพี่แล้วสตรีมเมอร์แก๊งผมมีแต่สายด่า ไม่ได้อยู่แล้วบางทีผมยังด่าเลยผมตีกับเอซผมยังด่าเอซเลยหนักกว่านี้ด้วย ไม่เห็นเป็นไรเลย
ถ้าถามว่ามันด่าได้ไหมมันด่าได้อยู่แล้วมันไม่ได้ผิดอะไรเพราะว่ากฎมันก็มีบางคำที่ด่าได้กับบางคำที่ด่าไม่ได้ ด่าไม่ได้ก็ผิดกฎด่าได้ก็ไม่ผิดกฎก็คือปกติ
ผมควรว่าผม คิดว่า พื้นที่ stream เนี่ยควรเป็นพื้นที่ส่วนตัวนะครับคือยังไงก็ได้แต่ว่าถ้าเกิดแบบก้าวก่ายคนอื่นอย่างเช่นเอาแบบว่าพูดให้ปลุกปั่นทำให้คนไปโถมหรืออะไรแบบพวกนี้เยอะๆอะผมคิดว่ามันควรโดนอะแต่คือจริงๆครับอยู่เวทีครับพี่ตีอยู่หน้าเวที อนายกอะเวทีแบบแฟมอะเวทีทีซีอะ ทีซีเก่าอะ เอาเว้ย เออผมควรคิดว่ามันควรจะเป็นอย่างนั้นนะครับอะไรที่มันร้ายแรงอ่ะไม่ใช่ว่า นิดหน่อยโดนอ่ะผมคิดว่ามันรอบนี้ผมโดนง่ายเกินไปผม ก็เลยไม่โอเคไงผมก็
แล้วก็มี
ด่าอ่ะก็ด่าแม่งเลย
เรื่องนี้ด้วยนะครับก็คือเรื่องประเทศ ที่มีการพูดถึงประเทศเสียหายหาย อันนี้ก็คือมีกฎนะครับ
ไม่เคยพูดให้เสียหายหรอกครับพูดแต่ความจริงก็พวกหลอกลวงใช่ไหมพี่แต่ผมพูดแต่ความจริง
แต่อย่างนี้ถ้ามันมีการพูดถึงเสียหายอีกแล้วมีคนส่งมาคือเราต้องทำตามกฎแล้วนะครับ
แล้วพูดความจริงได้ปะ
พูดความจริงแต่ถ้ามันเสียหายต่อประเทศยังไงเราก็ต้อง ทำตามกฎครับ
โอเคครับจะได้จำไหมอ่ะ
โอเคครับนะครับตามนี้แล้วก็ส่วนเรื่อง LGR กับส่วนเรื่อง Double Head เดี๋ยวต้องรอให้ไข่หวานสรุปทุกอย่างก่อนนะครับที่ LGR แจ้งมากับ Double Head แจ้งมาก่อน
ครับผมเอาเป็นว่าตอนเนี้ยเรื่องคาใจผมหมดแล้วผมขอถามนายกตรงๆได้ไหมครับคือเรื่องเนี้ยเรื่องไอ้กฎโซเชียลอะไรเนี่ยคือสรุปแล้วมันจะเป็นยังไงครับผมติดอยู่เรื่องกฎข้อนี้ข้อเดียวนะครับ
อ่า
เรื่องดราม่าที่
ก็เดี๋ยวเอาไปพี่ไป
ตอนนี้
มันต้องมาเป็นดราม่า
คุยกันอีก
ยังให้
ขนาดเนี้ยเพราะเรื่องอันนี้อันเดียวเลยเรื่องอื่นไม่ได้เกี่ยวเลยจริง
ตอนนี้ยังบอกไม่ได้ครับเพราะว่าเราต้องไปประชุมกันก่อนครับว่าขอบเขตของสตรีมเมอร์ มันแค่ไหนหรือเรื่องไหน มันค่อนข้างละเอียดครับว่ามันมีเรื่องอะไรบ้างที่ทำให้ ให้มันดูไม่ดีต่อสตรีมเมอร์หรือบุคคลอื่นๆหรือความเสียหาย
ยังไม่จบอีกเหรอ
ในวง stream หรือวงคนเล่นอะไรประมาณนี้อันนี้ขอบอกไว้ก่อนว่า
จะมาถามเรื่องนามสกุล
เราต้องใช้เวลา คุยกันก่อน
โอเคครับโอเค
เคลียร์ยังครับเคลียร์ยังครับเนี่ยสรุปให้หน่อยได้ไหมขอ
ปรึกษากันก่อน
แต่ผมไม่ก็อย่างที่ผมบอกพี่ตีเมื่อคืนผมติดอยู่ข้อเดียวกฎข้อเนี้ยผมไม่โอเคอย่างเดียวอย่างอื่นอะไม่ได้ติดอะไรเลยกับ
แบบ 2 นาทีอะ
LGR อะไรแบบแจ้งเพิ่มหรืออะไรไม่มีเลยไม่ได้อยากจะมาถอนใบไอเนี้ยมันติดอยู่ข้อเดียวไอตรงเนี้ยตรงกฎแฟมสตรีมเมอร์อะไรเนี่ย
แล้วทำไงแล้วทำไงไม่แล้วทำไงแล้วไม่แล้วทำไงแล้วทำยังไงเขาทำยังไง
ผมจะอยู่ได้ไงอ่ะ ก็เนี่ยผมอยากให้เขาแบบคือมันขอบเขตมันตีกรอบเกินไปได้อย่างนี้ผมมันคนอยู่ไม่ได้อ่ะ
ไม่ตอนนี้แอดมินเขาแก้ปัญหายังไงเขาแก้ปัญหายังไง
ไข่หวานจะไปเขียนกฎให้มัน
เขาน่าจะไปต้องไปทบทวนอ่ะ
ละเอียดกว่านี้
อืม
อ่ะจะจบสรุปแบบนี้
ก็คือกฎเนี้ยจะเอาไปคุยกันใหม่ ที่บอลยื่นมาเนี่ยก็คือกฎเนี้ยมัน ขอไปให้นายกอะไปคุยกันใหม่ คือน้องก็จะเอาไปคุยกันใหม่เลยเพราะว่าบอลอะติดเรื่องกฎนี้
อืม อืม
กฎโซเชียลไข่ก็จะไปคุยกันไข่ก็จะเอาไปคุยกันใหม่
อันเดียวผมติดอยู่อันเดียวตอนนี้
ว่ากฎมันควรเป็น ในรูปแบบไหนที่มันชัดเจนขึ้นไหมหรือว่าเป็นในรูปแบบไหน
ครับ
ของกฎโซเชียล ที่มันชัดเจนและเจาะจงมากกว่านี้
ใช่ครับเพราะว่าคำพูดผมมองว่าสำหรับผมมันปกติอันนั้นนะไม่
เอาคน มาถามคนในนามสกุลกูดิไอ้เหี้ยทำไมมันเยอะจัง8
ได้แรง
คนได้ไงกูงง
ค่ะบอลไงบางทีเขาแจ้งมาเขาไม่โอเคไงบอล
ก็ใช่ไงพี่ไม่โอเคไงแล้วคือมันละเอียดอ่อนขนาดนั้นเลยเหรอพี่ตีก็ด่าใน stream เชื่อผมดิ
ด่าว่าอะไรวะ
ต้องมีคนด่าอยู่แล้วไม่หมายถึงว่าเวลาเราตายหรือเวลามันต้องมีสบถสักนิดสักหน่อยมันก็ต้องมีอยู่แล้วมีอยู่แล้วมีทุกของทุกคนอยู่แล้ว
เอ้ยมีอยู่แล้ว อ่ะแล้วไงไม่แล้วไงแล้วไงหมายถึงอะไร
แล้วก็ทำให้ขอบเขตมันกว้างขึ้นแค่นั้นเองแบบว่าต้องเอามาด่า อะไรอย่างเงี้ยที่เป็นแบบเสียหายหนักๆหรืออะไรแบบเหมือนที่ผมด่าเอาคนมาแขวนน่ะแบบนั้นเข้าใจกันได้หรืออย่างเช่นบูลลี่เหยียดเพศหรืออะไรที่มันหนักๆที่พูดเรื่อยๆพูดเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆ
เอางี้ อันนี้ไข่หวานของสลับพี่นะมองพี่นะพี่มองว่า มันไอเอาเคสนี้ก่อนเอาแค่เคสนี้นะโฟกัสแค่เคสนี้ถ้าสองฝ่ายเคลียร์กันลงตัวมันก็ต้องไม่มีใครรับโทษแค่นั้นเอง
ใช่เขาเคลียร์ลงตัวค่ะแต่แค่บอลอะไอเรื่องใบเนี้ยเคลียร์กันลงตัวแล้ว
ไอ้ส่วนไอ้เรื่องกฎเนี่ยส่วนไอ้เรื่องกฎเนี้ยก็ไปค่อยไปปรับให้มันสมเหตุสมผลแค่นั้นเองแล้วก็แล้วต่อจากนี้ก็ไปทำอย่างที่พี่แนะนำอ่ะพี่ไม่รู้พี่แนะนำไม่รู้ว่าใครฟังหรือเปล่านะพี่แนะนำว่าให้มีหน่วยงานที่คอยไกล่เกลี่ยเรื่องนี้โดยตรงสร้างมาเลย
เรื่องกฎเดี๋ยวไปคุยกันใหม่ ปรับใหม่ใช่ อืม
เป็นตัว staff เองเป็นตัว staff
ไกล่เกลี่ยก่อนที่จะถึงแอดมินถูกไหม
ไกล่เกลี่ยก่อนที่เรื่องจะออกไปเรื่องแจ้งใบถ้าพวกมึงยังแบบหมายถึงว่า A กับ B ทะเลาะกันหนักถ้าพวกมึงยังไม่โอเคเนี่ยมึงมาคุยกูก่อน
เนี่ยก็ตั้งอาตี๋เลยแค่นั้นจบปะแยกย้าย
ใช่เออ
อ๋ออาตี๋ได้ไปแล้ว
อย่าไป อย่า
เรียกไปแล้วอาติ
ถ้าก็คือเรื่องบอลกับ
ฮัลโหลครับ
เรียกไปแล้วอาติ
LGR เดี๋ยวไข่จัดการให้เดี๋ยวรอแป๊บนึง
อยู่ไหนครับ
อยู่
มีอะไรอา
ส่วนเรื่องบอลอะเรื่องกฎโซเชียลเดี๋ยวพี่เอาไปคุย
นายกครับอยู่นายก
อ๋อ
ประชุม
ใช่มันติดต่อเรื่อง
โอโอ
แล้วเดี๋ยว
คน
พอแล้วพอแล้ว
เคครับ
ก่อนครับ
เรื่องกฎโซเชียลอ่ะพี่มองว่า
จัดการให้ใช่
ส่ง
งั้นหนูไม่
ครับ
ถ้าเป็นไอ้เหี้ยบอลน่ะมันมีอยู่คนเดียวในประเทศเนี้ยที่
ครับครับ
ส่ง
มีนิสัยแบบเนี้ยและทำอะไรแบบเนี้ยมีอยู่คนเดียวที่โดนเรื่องนี้
สรุป เออสรุป สรุปเรื่องใบของฝั่ง LGR คือยกหมดเลยครับผมทุกใบเลย
ใน ticket ทั้งหมดเลยใช่ไหมใน ticket ทั้งหมด
ยกหมดเลย
ก็ไม่แล้วเคลียร์กันแล้วก็
ที่แจ้งบอลนะ
เคลียร์ใช่ไหม
ที่แจ้งไดมอนด์เฮดที่แจ้งว่าพูดผิดที่แจ้งLG เรื่อง story นี้ที่ LGR แจ้งไดมอนด์เฮดทุกใบที่อยู่ใน ticket ก็คือยกเนาะ
แล้วก็ไม่สามารถนำมาใช้ได้อีกถูกไหมครับ
ใช่ใช่ ทั้งคู่เลยไดมอนด์เฮดก็คือยกใช่ไหมหวัง
ไม่พี่ไม่รู้นะว่ามึงจะแค้นอะไรกันอีกอ่ะจะจบจริงหรือไม่จบจริงอ่ะแต่ถ้ามึงลื้อขึ้นมาเมื่อไหร่
จบไปเลยครับจบไปเลยไม่ลื้ออยู่แล้วไม่มีอะไรอยู่แล้ว
ทางทีมงานไม่มีส่วนเกี่ยวข้องนะนี่พี่บอกถึงว่า มึงจะโยนนะนี่เกินไปแล้วถ้ามึงยังมีเรื่องกันอีกในอนาคตแล้วมึงมาด่ากันเรื่องเก่าๆเรื่องพวกนี้อีก
พี่ยังไม่ได้พูดเลย
อยากสนุกกับเกมครับไม่อยากมีปัญหาระยะยาว
ทั้งไดมอนด์เฮดด้วยนะไม่ใช่ LGR อย่างเดียว
ครับผม
อันนี้พี่มองว่านะ
ขอแย้งครับอันนี้ขอแย้ง
ไอโอชาถ้าไม่ลื้อก็เปลี่ยนเป็น
เพราะว่าใครสั่งว่า
แทน อะไรนะพี่
พี่เดลงไปบอกเขาซิ
แล้วแต่ไม่มีอะไรแล้วเนาะ
เขา
แล้วก็จบไปจะได้ไม่ต้องไอ้นี่ไปหาทำใช้ชีวิตกันดีกว่า
ขอบคุณนายกครับขอบคุณนายบันเทครับขอบคุณพี่มีดครับผมขอบคุณพี่มีดด้วยครับขอบคุณมากครับ
แต่เข้าใจว่าเดือดอาจ จะเหมารวมอยู่แล้วไง เพราะว่ายังไง LGR ยืนอยู่ตรงนั้นอยู่แล้ว มันก็มองได้แล้วก็มีเรื่องกับ LGR อยู่แล้วไง
พี่ไม่ได้พูดเลยปะหวังใครถามพี่ถามหวังหน่อยว่าหวังพี่ได้พูดปะ
ไม่ได้พูด
ไม่พูดพี่ไม่ได้พูดก็เป็น LGR
คนเดียวจบ
ไม่ได้พูดเรื่อง LGR เลย แต่
ตีคนเดียวจบเลย ตีคนเดียวจบทุกเรื่อง ตีสั่งจบ
ไหนเดี๋ยวแป๊บ
วะ
ยืนยันอีกทีน้องยืนยันอีกทีน้องไม่ได้พูดเลยว่าเป็น LGR เดี๋ยวขอยืนยันอีกทีนึง
ผมไม่ได้พูดอันนี้
ให้ค่ะ
เพราะว่าไข่อ่ะสั่งเนี่ยเดี๋ยวผมขออธิบายก่อนไข่อ่ะสั่งผมในทีเอสว่าพี่เดย์ลงไปบอกเขาหน่อยว่าคนในแก๊งเขาอ่ะมี story กับแก๊งนู้นอยู่หรือแบบหรือคนนู้นอยู่อะไรเงี้ย ผมก็เลยลงไปบอกว่า อ่ะ
ใช่
เขาบอกว่าไข่อ่ะบอกว่าให้ไปบอกเขาหน่อยว่าเขามี
กฎโซเชียลตั้งก่อนที่โพสรูปตีนอีก
แค่นี้เลย
ใช่
ผมก็ยังพูดอยู่ว่า
ตั้งก่อน
ให้เรา
ตั้งก่อนโพสรูปตีน
คนในแก๊งเรา
ตั้งมาก่อนตั้งมาก่อน
story หรือเปล่า
ให้ไปกระจายข่าวกันเองให้ไปถามเอาเองอะไร
ใช่แล้ว
พวกนี้
จังหวะนั้นผมก็เลยคิดว่าอ่ะ
แต่เขาอ่ะ
มีแต่
เขาเห็น LGR อยู่แล้วแหละ
ใช่
ตั้งมาก่อนแล้วไอบอลมาโพสไอบอลก็เลยโดน
จากที่เขาเห็น LGR แบบ ไปปั่น
ใช่ใช่ใช่
ว่าก็คือเนี่ยไข่พยายามจะบอกแล้วว่าไข่ไม่ได้พูดเลยว่าเป็นแก๊งพวกพี่ตามที่เขายืนอยู่ซ้ายเวที แต่มันเฮดอยู่ซ้ายเวทีแล้ว LGR ยืนอยู่ขวาเวที มันทำให้เห็น เขาเลยคิดว่าแบบเป็น LGR
เดี๋ยว
ไข่ไม่ได้พูดจริงๆไข่บอกเลยว่า
ครับว่าคนหนึ่งคุยเมืองบนคนหนึ่งคุยเมืองล่างโอเคไหม
โอ้โห อันนี้พี่ออกไปทางประชดแล้วพี่ออกไปทาง
ไม่อันนี้
ไม่ใช่
ใจเย็นครับใจเย็นครับ
จริงๆโดยทั่วไปแล้วมันควรไม่ควรเจอ
ก็ต้องขอโทษทาง
ใช่
ไต้หวันและไอ้ต้าด้วยแบบอารมณ์
ฟ้ามาเลย
จริง
คือไข่ไม่ได้พูดจริงๆพี่แรมเห็นไหมไข่บอกว่าไข่ไม่ได้พูด
แต่ไม่ได้พูด
ตัวผมมาปวดหัวมากผมเฟลมากผมเลยแบบพักไปหลายวันเลยเพราะว่าแบบ มันเป็นสงครามที่แบบว่าสงครามแบบมันไม่อยากให้มันมีเกิดขึ้น
อ่าฮะยืนยันคำเดิมครับผมไม่อยากเล่นสงครามระยะยาวครับ
เดี๋ยวแอดมินจะเหนื่อยครับทำแบบนี้
เดี๋ยวเรื่องใบอะค่ะจัดการให้แค่อยากบอกให้เฉยๆเพราะว่าตอนแรกเหมือนจะเข้าใจไงที่ไข่ฟังจะเข้าใจว่าไข่นายกบอก
แอดมิน
ไม่ได้บอก
ไม่น่าโดนอะไรแล้ว
ยกใบอ่ะเพราะถ้าคุยกันลงตัวคือ มันเป็นผลประโยชน์ร่วมไงต่างคนต่างโดนอ่ะเข้าใจไหมล่ะถ้ายกใบก็คือ ก็ยกทั้งสองฝั่ง
ตอนแรกที่ฟังอ่ะ
เหตุการณ์มันเหมือนแบบเรื่องวันๆเลยว่ะพี่
บอกเลยนี่นั่งหากันอยู่เลย
เพราะว่ามาแก้ตรงนี้ก็แก้
แอดมินก็จะเหนื่อยเพิ่ม
นั่งหาก็อยู่สองคน
อันนี้ก็ให้แอดมินเขาไปปรึกษากันไปแก้กฎกันเอง
ตอนแรก
มันจะได้แบบชัดเจนหน่อย
ผมก็
อันนี้เรามาเคลียร์เรื่องของเราก่อน
ผมก็ได้ยินว่าเอาผม
ใคร
ผมเป็นคนพูดเฉยเลยผมก็เลยลงตรงนั้นแล้ว
มีใครบ้าง
ส่งชื่อให้
โอเค
จะใครส่งชื่อให้
แล้วกันนะ
ในดิสใช่
โอเคครับของครับ อะไรจูโฮบอกอะไรนะ ว่าไงนะ
สงครามนี้มันเหมือนสงครามเราตอนสมัยนู้นเลยนะพี่เนาะ
สงครามอ๋อสงครามเดือดเหรอ เดือดตลอด